มืดแล้วนะจ๊ะ ถ้ามืดมากๆก็จะแยกสีไม่ออกเลย
คือฝนเป็นโควิดเพิ่งหายนะคะ ตอนที่เป็นโควิดก็ไม่ได้ป่วยอะไรมากมาย แค่รู้สึกว่าเจ็บคอไอแล้วก็ เอ่อเบื่อ
ก็ร่างด้วยดินสอก่อนนะคะ ไม่ได้วาดเป็นปีแล้วนะ ไม่เคยได้จับ ปากกาจับแคนวาสเลย ก็แข็งๆหน่อยแต่ก็เดี๋ยวมาดูกันจะรอดหรือจะร่วง
แจกันใบนี้ที่ฝนกำลังวาดเนี่ยฝนขายไปแล้วนะคะ เป็นแจกันเล็กๆ ใบจิ๋วๆ ถ้าใครเคยดูคลิปวิดีโอฝนก็จะเห็นว่าฝนใช้แจกันใบนี้บ่อยมากเลยสีแดงเนี่ย ฝนขายไปแล้วแหละ ส่วนดอกไม้ก็เก็บจากในสวน ฝนเป็นคนชอบถ่ายรูปถ่ายอะไรเก็บไว้นะคะ เออเผื่อว่า เอาไว้ดูไว้อะไรอย่างนี้แหละ แล้วก็เออรูปสีสันมันสวยดีก็เลยว่าจะเอามาวาดสักหน่อย ฝนจะรองพื้นด้วยสีอะคริลิกนะคะ ลงพื้นด้วยสีอะคริลิกวาดเส้นวาดอะไรด้วยสีอะคริลิกก่อนให้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนแสงเงาอยู่ตรงไหน แล้วถึงจะ วาดทับด้วยสีน้ำมันค่ะ สีน้ำมันที่ฝนใช้เป็นสีน้ำมันชนิดที่ผสมน้ำได้นะคะ เพราะว่าฝนเป็นคนแพ้กลิ่นน้ำมันลินสีดมาก คือแบบทนไม่ได้อะ แล้วสีน้ำมันที่ฝนใช้มันก็เลยต้องเป็นชนิดที่ผสมน้ำได้ ฝนมีสีอยู่ในกล่องวาดรูปนี้นานมากแล้วนะคะ ฝนเก็บมาหลายปีแล้วล่ะ ไม่ค่อยได้วาดเลยช่วง สามสี่ ปีให้หลังมานี้ไม่ค่อยได้วาดเลย แต่ว่าสีก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ ฝนหอบมาด้วยนะ ไม่ได้ทิ้งไปไหน ฝนเคยเรียนวาดภาพมาจากทั้งอาจารย์ศิลปินคนไทยหลายคนนะคะ แล้วก็เคยเรียนที่ Academy ทั้งที่เบลเยียมแล้วก็เนเธอร์แลนด์นะคะ ก็ไม่ได้วาดนานแล้วล่ะ แต่ก่อนนะเคยใจมุ่งมั่นไปทางนี้ แต่ว่าตอนหลังมารู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็เลย หันไปเรียนปั้นแทนนะคะ ก็ไปหลงรักงานปั้นแทนว่างั้นเถอะ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป <laughs> พรุ่งนี้ค่อยมาต่อ